สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทางศาสนาที่น่าสนใจในจังหวัดชัยนาท ซึ่งนั่นก็คือวัดท่าชัยนั่นเองค่ะ มาเริ่มกันที่ประวัติความเป็นมาของวัดท่าชัย ตั้งเมื่อปี พศสองพันสามร้อย แต่เดิมชาวบ้านเรียกว่าวัดคลองเข้ เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ได้ถูกพม่ายกทัพมาเผาทำลาย จนยากที่จะบูรณปฏิสังขรณ์ได้ใหม่อีก ยามเมื่อบ้านเมืองสงบจึงย้ายมา ณ ที่ปัจจุบันและเปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดท่าชัย ภายในวัดท่าชัยจะมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คือองค์หลวงพ่อหิน ซึ่งเป็นจุดเด่นของวัดนี้เลยค่ะ องค์หลวงพ่อหินเป็นพระพุทธรูปศิลาแลง เป็นศิลปะสมัยอยุธยาตอนต้น เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ สามารถมากราบไหว้บูชาหรือขอพรได้ค่ะ จากที่พวกเราได้ไปที่วัดนี้มานะคะ พวกเรายังได้สัมผัสถึงบรรยากาศที่สบาย มีร่มไม้เย็น แดดไม่ร้อนมากค่ะ ก็สามารถเดินได้ชิลๆเลยค่ะ สถานที่วัดสงบๆแบบนี้ ถ้าใครอยากมานะคะ ก็สามารถมาได้ตามแผนที่นี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าอยากเดินทางตามมาง่ายๆ ถ้ามาจากในตัวเมืองให้มาทางสะพานธรรมจักร และเลี้ยวซ้ายจะเห็นกับป้ายวัดอยู่ทางซ้ายมือเลยค่ะ และสุดท้ายนี้ก็ยังมีที่ให้อาหารปลาด้วยค่ะ
และนี่ก็จะเป็นจุดให้อาหารปลานะคะ เฮ้ย อุ้ยสวยอ่ะ พอโยนเทียนนี้แม่งเล่นเทเลย ฝั่งหนูยังไม่ได้กินเลย มันหิว โอ้โหสิบบาทมันแค่เราฝั่งแล้วเหรอ สวยจัง
ขอบคุณที่รับชมครับผม